ดาวน์ซินโดรมเนี่ยเกิดจากการที่มีโครโมโซมคู่ที่ 21 เนี่ยเกินมาอันหนึ่ง ปกติโครโมโซมเนี่ยแต่ละคู่เนี่ยมันจะเป็น 2 อัน แต่ว่าตัวโครโมโซม 21 ของดาวน์ซินโดรมเนี่ยจะมี 3 อัน รวมๆก็เลยเรียกว่าดาวน์ซินโดรมฮะถ้าตามสาเหตุของการเป็นเนี่ยอาจจะแบ่งเป็น 3 ประเภท ก็คือเป็นดาวน์ซินโดรมที่เกิดจากการแบ่งตัวที่ผิดปกติระหว่างที่เขาเป็นตัวอ่อนนะฮะแล้วทำให้เกิดโครโมโซมคู่ที่ 21 เนี่ยเกินขึ้นมา อันที่ 2 ก็คืออาจจะเกิดจาก translocation นะฮะคือย้ายจากโครโมโซมของคู่อื่นเนี่ยมาสู่คู่ที่ 21 ทำให้คู่ 21 เนี่ยเกิน ก็เรียกว่าดาวน์ซินโดรมที่เกิดจาก translocation อันที่ 3 ก็คือเซลล์ส่วนใหญ่อาจจะมีโครโมโซมที่ปกติแต่ว่ามีบางเซลล์ อาจจะมีโครโมโซมที่เกินแต่ไม่ได้เกินทุกเซลล์เกินแค่บางเซลล์อันนี้อาการอาจจะน้อยลงนะฮะดาวน์ซินโดรมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เกิดจาก แม่ที่อายุเยอะนะฮะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอายุเกิน 35 ขึ้นไปเนี่ยจะมีโอกาสที่จะทำให้เด็กมีอาการดาวน์ซินโดรมได้ก็ 200 คนนะฮะจะมีดาวน์ซินโดรมอยู่ 1 คนโรคนี้เนี่ยถือว่าไม่มีการส่งต่อทางกรรมพันธุ์นะเด็กเนี่ยเป็นตัวอ่อนระยะมีการแบ่งตัวกันเนี่ยแหละฮะแล้วทำให้มีการแบ่งตัวที่ผิดปกติแล้วก็ตัวเด็กเขาเองเนี่ยเป็นดาวน์ซินโดรมขึ้นมา อาการของดาวน์ซินโดรมสังเกตได้จากรูปร่างหน้าตาก่อนเลยนะฮะอาจจะไม่เหมือนเด็กที่ปกติทั่วไปอาจจะมีตาชี้มีหูที่ต่ำลงจมูกปากที่ผิดปกติไปนะฮะแล้วก็อาจจะมีคอที่อาจจะกว้างกว่าปกติการเดินการท่าทางอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีการคล้ายๆอ่อนแรงนะอาจจะเดินได้ไม่ปกติดาวน์ซินโดรมที่มีอาการรุนแรงเนี่ยก็อาจจะมีเป็นภาวะแทรกซ้อนได้เหมือนกันนะฮะดาวน์ซินโดรมที่รุนแรงก็จะมีอาการทั้งโรคหัวใจต้องนอนโรงพยาบาลต้อง admit กันบ่อยๆนะฮะหรือดาวน์ซินโดรมบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการทางตาการมองเนี่ยอาจจะผิดปกติไปหรือการได้ยินนะฮะทางหูเนี่ยก็ผิดปกติไปเช่นเดียวกันฮะ ดาวน์ซินโดรมเนี่ยเกิดจากโครโมโซมเกินมาในคู่ที่ 21 นะฮะ แล้วทำให้เกิดอาการรูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆเนี่ยที่ผิดปกติไปแต่ว่าเด็กออทิสติกเนี่ยจะเป็นเด็กที่มีโครโมโซมที่ปกติเลยนะฮะก็คือมีทั้งหมด 23 คู่ปกติไม่มีคู่ไหนเกินออกมาเลยนะฮะหรือไม่มีคู่ไหนขาดเลยนะฮะซึ่งเด็กออทิสติกโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นอาการทางด้านอารมณ์ทางด้านสังคมมากกว่านะฮะ IQ จะเหมือนเด็กปกติทั่วไปเลยนะฮะเพียงแต่ว่าคนที่ เด็กที่มี IQ ที่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตัวได้ เข้ากับสังคมได้มากกว่าเด็กที่มี IQ ที่ต่ำนะฮะ คุณแม่ที่อายุเกิน 35 ปีขึ้นไป คนที่มีประวัติครอบครัวที่เป็นดาวน์ซินโดรมหรือว่าตัวคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยเป็นดาวน์ซินโดรมอยู่แล้วนะฮะ พวกนี้เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่จะมีเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมนะฮะการตรวจ PGTA ก็จะช่วยทำให้ คัดกรองตัวอ่อนตัวไหนเนี่ยเป็นดาวน์ซินโดรมเราก็ไม่ได้ใส่ตัวอ่อนตัวนั้นเข้าไป แล้วก็คัดกรองตัวอ่อนที่ปกติเนี่ยใส่เข้าไปในมดลูกเพื่อให้เด็กเป็นเด็กที่ปกติต่อไปครับ